สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบห้าเรานะครับก็ ทั้งเลขฟันเลขจอนะครับหลุดไปหมดเลยนะครับ เรามาดูผลกันนิดนึงนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ออกสี่สามสามนะครับล่างสองหกนะครับ ก็หลุดไปทั้ง เจาะเลขฟันนะครับทุกท่านนะ ฮานอยปกตินะครับ ผลออกบนสี่สามหกนะครับล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็ ถูกฟันให้ก็หลุดไปนะครับ มาเฉพาะเลขรองเด่นนะครับทุกท่านนะ ถ้าท่านได้ จับหกวิ่งรูดก็น่าจะยังได้รับโชคอยู่นะครับ ฮานอย วี พี นะครับออก บนสี่เก้าเจ็ดล่างสองหนึ่งนะครับ ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับทุกท่านนะก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับทุกท่านนะแนวทางฮานอยยี่สิบหกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับทุกท่าน เลขเด่นนะครับผมวางให้สองนะครับทุกท่านนะสองกับหกนะครับ เป็นเลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ตัวจอยนะครับทุกท่านนะ มีสองหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ สองศูนย์นะครับทุกท่าน สองสี่นะครับ และสองเก้านะครับทุกท่านนะ สำหรับตัวเจาะสองนะครับ ตัวเจาะหกนะครับ หกหนึ่งนะครับทุกท่าน หกเจ็ดนะครับ หกศูนย์นะครับ หกสี่นะครับ และหกเก้านะครับทุกท่าน ตัวเจาะตัวสุดท้าย ผมฟัน ผมฟันสองให้นะครับทุกท่านนะสำหรับวิ่งรูดนะครับ สองตัวนะครับผมฟันให้ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองสี่นะครับทุกท่าน หกหนึ่งนะครับ หกศูนย์นะครับทุกท่านได้หกสี่ สามตัวนะครับวางให้หกชุดนะครับทุกท่าน ตามเลขฟันเลยนะครับทุกท่านนะ เจ็ด สองหนึ่งนะครับ เจ็ดสองเจ็ดนะครับ เจ็ดสองสี่นะครับ เจ็ดหกหนึ่งนะครับ เจ็ด หกศูนย์นะครับ และเจ็ดหกสี่นะครับทุกท่านนะ เอานอนปกตินะครับทุกท่านนะ ในเดือนผมวางให้อ่า แปดกระบอกนะครับ ขอตามไปกระบอกนะครับทุกท่านนะ แปดกระบอกนะครับ ตามชุดเดิมไปนะครับทุกท่านนะ มี แปดห้านะครับทุกท่าน แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ และ แปดสามนะครับท่าน หกแปดนะครับทุกท่าน หกเก้านะครับ หกสี่นะครับ หกหนึ่งนะครับ และ หกสองนะครับทุกท่าน พันแปดได้นะครับท่านนะสำหรับนี้รุ่นนะครับ สองตัวก็มีอะไรบ้างฟันแปดห้านะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ หกเก้านะครับท่านหกเก้า หกสี่และ หกสองนะครับ สามตัวนะครับวางให้สี่ชุดนะครับเพื่อนนะ มีสี่นะครับเพื่อนนะสี่ แปดห้านะครับ สี่แปดศูนย์นะครับเพื่อน สี่แปดหนึ่งนะครับ สี่หกเก้านะครับ สี่หกสี่นะครับเพื่อน และ สี่หกสองนะครับ ฮานอยสุดท้ายแล้วนะครับท่านนะ วี ไอ พี นะครับ วางเจ็ดกับสองนะครับทุกท่าน ตัวเจาะนะครับทุกท่าน เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดเก้านะครับ และเจ็ดหกนะครับทุกท่านนะ สองสามนะครับทุกท่าน สองเจ็ดนะครับ สองสี่นะครับ สองเก้านะครับ และสองหกนะครับ ห้าร้อย บี พี นะครับ พันเจ็ดให้นะครับทุกท่านนะ สองสองตัวนะครับพันให้ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดและเจ็ดสี่นะครับ ฟันให้สองสามครับ สองเจ็ดและ สองเก้านะครับทุกท่านนะ สามตัวมีหกชุดนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับทุกท่าน สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดสี่นะครับ สี่สองสามนะครับทุกท่าน สี่สองเจ็ดนะครับ และสี่สองสี่นะครับตัวสุดท้ายนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ ถูกหวยรวยรับทรัพย์กันทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ